สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง JK นำเสนอรถเก๋งมือสองราคาตัดเงินสดนะคะ คันนี้นะคะเป็น Nissan Almera ค่ะ รถยนต์ปี 2012 นะคะ ราคาตัดเงินสดเพียง 95,000 บาทค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ 1,200 ซีซีนะคะ เบนซินค่ะทุกท่าน ใช้งานดีประหยัดมากๆ ทุกการเดินทางเป็น eco car รุ่นแนวสายประหยัดนะคะ เครื่องเกียร์ปกติดีค่ะ แอร์เย็นกระจกเป็นไฟฟ้าช่วงล่างพอได้ ภาษีปี 66 ค่ะ เล่มชุดโอนเอกสารมีครบนะคะ สีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่สมรรถนะดีค่ะ ขับขี่ได้สบายนะคะ ผู้ขายยังรับประกันการโอนให้ด้วยค่ะ ราคา 95,000 บาท ราคานี้ไปตามสภาพเลยนะคะ สนใจดูรถได้แถวโรงพยาบาลบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีค่ะ นัดหมายเข้าชมตัวรถด้วยตนเองก่อนได้เลยนะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิป อัปเดตสถานะของรถก่อนออกเดินทางกันด้วยนะคะ แอดมินขอลาไปก่อน กดไลค์กดติดตามให้แอดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ